สวัสดีเพื่อนทุกคนครับผม My name is P'Petch วันนี้อยู่กับเกม Resident Evil เจ็ด นะครับ โจรขึ้นบ้านใน part ที่ สี่ วันนี้เราจะไปขึ้นบ้านของตระกูลเบเกอร์กันต่อนะครับหลังจากที่คราวที่แล้วนะครับ เราโดนคุณพ่อเบเกอร์เนี่ยเรียกได้ว่า ขับไล่ใส่ส่งเรานะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ไล่ออกจากบ้านนะ เพราะฉะนั้นครับเราก็จะมาปล้นกันต่อใน part นี้นะฮะ เออ มาครับ ต่อจากคราวที่แล้ว ไหนดูซิเรามีอะไรบ้าง โอ้ ของจำนวนหนึ่ง คือผมจะบอกว่าผมไปแอบเล่นมานิดนึงเว้ย เพื่อทำการซ้อมซ้อมฝีมือ ตอนนี้ผมก็ช่ำในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมจะมีเทคนิคพิเศษที่ผมเรียนรู้มาคือการใช้มีดต่อสู้กับคู่ต่อสู้นี่แหละ ซึ่ง แม่ค่อนข้างจะยากแต่ก็ไหวอยู่ มาครับ ประตูที่เราไม่อยากจะลงไปและไม่อยากเข้าเลยแม้แต่น้อย Let's go โอ้โห แล้วดูครับ ยางมะตอยแม่งเต็มไปหมด โคตรอีเลยอะประตูนี้เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ มันล็อกจากอีกด้าน ต้องค้นให้ทั่ว อาจจะมีอะไรซ่อนเราอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ เออ โอ้โห ไม่อยากจะรู้เนี่ยว่าครอบครัวเขาทำแบบถนนด้วยอะ ผมว่าเนี่ยเขาเตรียมยางมะตอยเพาะไว้เดี๋ยวเอาไปทำถนนต่อเลยนี่ นะฮะ ชิวๆเลย เอ้ย โอ้โห เอาปะล่ะ จุย มาดิ มาดิ โอ้โห แล้วผมเซียนจัดไง ผมใช้มีดหนึ่งสองกูพลมีด กูพลมีดรู้จักปะ กูใส่ฉายาพลมีดมาเนี่ยพลมีด อืม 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 ตาย โอ้โห หัวสามสี่ทีเท่านั้น บอกเลย เฮ้ย ประตู เฮ้ย ประตูห้องอะไรอ่ะ เย้ย มีศพเหรอ มีศพเหรอ กูเรียกมึงศพเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมึงกำลังจะกลายเป็นศพอืม หัวสามทีดี หัวสามทีดี ไม่โดนเพื่อน สเต็ป สเต็ป สเต็ปกูเยอะ สเต็ปกูเยอะ ไม่โดน สเต็ปกูเยอะ กูบอกเลย มาดี คนประหยัดกระสุนสองพันยี่สิบสาม อ้าว นี่มันให้เปิดทำไม ไม่มีอะไรเลย มีโน้ต ไอ้โน้ตถึงลูคัสหรือเปล่า ว่ามีชื่อลูคัสอยู่ข้างบนด้วย ลูคัส ฉันจับผู้ชายที่พยายามหนีอยู่ตลอดได้แล้วนะ ฉันขังเขาไว้ในเตาเผาอันซ้ายสุด มันน่าจะได้หนีไม่ได้อีก เอามันออกมาเมื่อพร้อมแล้ว แกรู้วิธีเปิดประตูใช่ไหมจำไว้ เอ สามตัว แล้วก็ทาบรอยนิ้วมือ แกจะทำอะไรกับเด็กผู้หญิงก็ได้ เอ้า อันนี้อะไรเนี่ย เอายางมะตอยกูติดอะไร กูมาเล่นเกมนี้กูเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ความหลอนที่แบบ หลอนแปลกๆ โอ้แต่ว่ามันมีเสียงอะไรไม่รู้ยุเยยุเยไปหมดเลยอะ เขาบอกว่า เอ สามตัวใช่ปะ เอ สามตัวนี่หมายถึงว่าเปิดแล้วให้ได้ เอ สามตัวหรือเปล่า เนี่ยมันมีชื่อคนชื่อว่าทามาร่าครับ อันนี้เป็น เอ สามตัว แล้วก็เปิดเลยได้ปะ นี่ไงได้แล้ว โหบอกเลยว่าได้ของดีแน่นอนครับทราวิส เปิด เย้ย มาดิมาดิกูฟันก่อนแล้วกันกูเปิดก่อนได้เปรียบอะ เย้ยหลบไงกูหลบไงเพื่อน ไม่โดนมันไม่โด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 น มันไม่โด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 น เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนไม่โดนมึงติดประตูใช่ไหมล่ะติดประตูอืมสามทีพอเพื่อนสามทีพอ สวยครับอืมเข้าไปสามหนึ่งสองสามสี่ ไม่โดนเพื่อนอืมเข้าไปซ้ำ <laughs> อยากมาต่อยติดประตูขอโทษเพื่อนไม่ได้ตั้งใจนะ กุญแจห้องชำแหละเปิดดูตู้อื่นดิมีอะไรปะ แต่มันก็ไม่น่ามีปะน่าจะมีแค่นี้แหละ หมดแล้วครับหมดเกลี้ยงเลย โอเคปะลุยกันต่อ เฮ้ยมันทางไหนวะกูลืมอีกละ อ๋ออันนี้เป็นทางทางเก่าที่มาต่อไปก็คือเป็นทางนี้ มาล็อตจากอีกด้านประตูนี้เปิดไม่ได้ครับ ประตูนี้เปิดได้ประตูนี้ล่ะ ประตูนี้ก็เปิดได้แต่มีคัตซีน ไม่ได้เสียงปะ เสียงไม่เหมือนคนทุบอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้ ไม่รู้แล้วกูค้นของก่อน แผนที่จุดเตรียมการ คือเราเอามาอ่านไม่ได้หรอหรือกด อี เอส ซี มันอ่านไม่ได้อะไม่รู้เป็นไรครับ ฟันก่อนแล้วกันกระสุนปืนพก โอ้รวยจัดอันนี้ก็รวยจัดยาปฐมพยาบาลอีกบอกเลยว่าอิ่มๆคุณปลดล็อกมาแล้ว อ๋อเดี๋ยวนะไอ้นี่คือห้องผ่าตัดที่เขาว่าเหรอ เข้าใจแล้วนะแต่ขอส่องอย่างอื่นก่อนกุญแจแมงป่องครับระดับนี้ อืมผมต้องเช็คให้รอบคอบอ่ะผมว่ามันอาจจะซ่อนของไว้ รูปถ่ายสมบัติ อะไรคือรูปถ่ายสมบัติอ่ะเป็นอยู่ตรงเตาผิงเหรอ อุ้ย เสียงอะไรวะได้ยินปะ ข้างหลังมีอะไรวะฉันซ่อนของดีไว้ที่นี่ลองหาดูสิฉันทำได้ อ๋อเดี๋ยวนะ ใช่ไอ้ห้องที่เราเคยผ่านมาปะ ผมว่าใช่ว่ะ มีกุญแจผีด้วยตรงนี้อันนึง มีอะไรอีกไหมสมุนไพร ไม่มีตู้ด้วยเปิดดิ สารเคมีเหลวครับ ห้องนี้ไปได้ไหมโอ้โหมันไปได้ทุกห้องเลยวะ ขอลงมาดูก่อนสิข้างล่างมีอะไรอ่ะ Hey guys โอ้ สารกระตุ้นใช้ในการหาไอเทม กระสุนลูกซองเอ้าของเต็ม อืมเรากินไอ้นี่ก่อนปะล่ะกินยายาดูดของ ดื่ม โอเคทีนี้ เอ่อช่องเก็บของเราจะเพิ่มขึ้น เอ้ยมีของที่พื้นด้วยโอ้โหตุ๊กตา เดม ซ่อนอย่างเนียน อันนี้เหมือนจะเป็นกุญแจงูนะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเพราะฉะนั้นเราเราปล่อยผ่านก่อน อันนี้เมื่อกี้ยาที่กินเป็นยาที่เราจะสามารถสอดส่องให้ได้อุ้ยให้ได้ไกลมากขึ้นว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แต่มันไม่ มันไม่เห็นดิมันไม่เห็นมันไม่เห็นดีเพื่อน ยุ้ยโอ้โหตายเป็นยังไงล่ะผมบอกเลยผมระดับโปร นี่อะไรอะ เหรียญโบราณเอ้ยของผมเต็มทำไงดีวะ ผสมได้ไหมผสม โอเคผสมกระสุนแล้วกันโอ้โหสามสิบเม็ด กูบอกเลยว่ารวยจัด อันนี้อะไรอะ เอากูหยิบอะไรมาเมื่อกี้ กระสุนล่ะหรืออะไรวะช่างมันเถอะเก็บมาละ ไอ้ต่อห้องนี้เราปลดล็อกแล้วครับ อ๋อมันจะมาโผล่ห้องนี้ เอากูปะล่ะเอากูปะล่ะ ไม่โดนเพื่อนมันไม่โดนไงไม่โดนไง มันไม่โดนไม่โดนไง อ้าว เป็นลูกสมุนที่อ่อนแอจริงๆเลยนะ คิดว่ามีเยอะแล้วมันจะคณามือฉันเหรอบอกเลยว่าไม่อะ โอเคไปกันต่อ อันนี้เรามาถึงไหนนะ <laughs> อ๋อโอเคกลับมาทางเดิม นี่เหลือห้องนี้ครับที่เรายังไม่ได้ไป มีเสียงอะไรเยอะแยะวะปงเปงปงเปง ไม่มีของตรงนี้ด้วย มันคือกระสุนปืนพกโอ้โหมีทั้งหมดสี่สิบเก้าเม็ด สารเคมีเหลวอุ้ยมีตัวนี้ตัวหนึ่ง เอาปะล่ะ อืมฟันก่อนสองทีหลบได้ฟันต่อฟันต่อฟันต่อสามที อืมอืมอืม มาดิ บอกเลยว่าระดับเซียน อุ้ยมีอีกตัว อืมปาด ปาดแล้วกูชิ่งไง ปาดแล้วกูชิ่งไง ไม่โดนเพื่อนมึงตีแบบนั้นมันจะโดนไหมเล่า มาดีครับก็มาดี สองตัวกูก็ไม่หวั่นนะน้องๆเป็นแค่ยางมะตอยแท้ๆมันจะมาสู้อะไรกับผมได้กันล่ะเนี่ยฮะ สมุนไพรกับสารเคมีเหลวมันผสมของไม่ได้ว่ะ ของไม่เต็มมาดิ เออเอาไงดีวะ มัน drop อะไรได้ไหมวะเนี่ย ชิบหายแล้วของแม่งเต็ม ออมเราต้องกลับไป เก็บของก่อนเนาะผมว่าเราควรจะเก็บกลับเก็บเก็บไปเลยวะเดี๋ยวกลับไปเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาใหม่ ไปไปไปแม่งของตันว่ะ มาเก็บของที่ตู้ก่อนเลยอันนี้ของเยอะมาก เก็บเหรียญครับหนึ่งอัน แล้วก็เอ้ยมีกุญแจผีเราเปิดอันนี้ได้นี่ ลิ้นชัก ไขเลยครับโอ้ย โบหรือมีของดีนี่ คุณโอ้กระสุนปืนพก คุณดูครับเรามีกี่ชุด ผมว่าเราเก็บไปสามสิบเม็ดพอ สิบสี่เม็ดเราเก็บไว้ก่อน เอ๊ะหรือเรา หรือเอาสิบสี่เม็ดไปแล้วเอาสามสิบเก็บไว้เพราะว่าเดี๋ยวเอาไว้เติม มันเติมได้ไง มันเต็มสามสิบเพราะฉะนั้นเอาสิบสี่ไปปุ๊บเก็บอีกได้สิบหกเม็ด แล้วก็มีสมุนไพรตรงนี้กุญแจห้องชำแหละมันคือห้องเมื่อกี้หรือเปล่าวะไอห้องที่เราเปิดเมื่อกี้มันจะเป็นเหมือน shortcut นะครับ แต่คือไม่แน่ใจอะดิเพราะฉะนั้นเราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ กุญแจแมงป่องนี่เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเพราะว่ายังไงเราก็ต้องขึ้นมาอยู่แล้วใช่ปะ กระสุน shotgun เก็บเพราะว่าไม่มีปืน แมงป่องเราต้องกลับไปที่โถงหลักครับซึ่งมันค่อนข้างจะอยู่ไกลแล้วก็ เดี๋ยวเราแวะมาเก็บไงเออเก็บกุญแจปุ๊บเราไปต่อเลยทีนี้ เราไปเคลียร์ข้างล่างให้เสร็จก่อน มากูพร้อมเลยพวกยางมะตอยมากันให้หมดเลยฉันจะเอาไปทำถนน ตระกูลเบเกอร์มีของเหลือใช้ขนาดนี้แต่ไม่ยอมเอาไปใช้โจรอย่างฉันก็ต้องขโมยไปแล้วนะ มีอะไรที่อยากได้ก็ต้องขโมยมานั่นแหละกองโจรเงามาเอ้ยคนละเรื่อง เฮ้ยลืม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 โอ้โหกูลืมสารเคมีเหลวไปได้อย่างไร ผสมยาอีกปะล่ะได้ขวดนะเนี่ย เก็บไปก่อนแล้วกัน เย้ยโอ้โหมีคนหนึ่ง ไว้บล็อกนึกว่าไม่ทันหนึ่งสองสาม ฟันไม่โดนนะเพื่อนมึงฟันไม่โดนหรอก เย้ย โหมันกาดมันกาดจัดไอ้หมอนี่มันกาดอุ้ยมีสองตัวเหรอเชื่อปืนมาปืนมาอันนี้ต้องปืนละอืม สามตัว จี้เสร็จ what the fuck อุ้ย แล้วยางมะตอยสลายกลายเป็นสถานะน้ำครับแบบนี้ อย่าบอกนะว่ามึง respawn นี่ มันคือเรื่องจริงใช่ไหม มันคือเรื่องจริงครับทุกคน ไอ้พวกหานี่มันเกิดใหม่ได้ โอ้ยโดนเหรอ Jesus ยิงดีปะเนี่ย มันเกิดใหม่ได้อะผมไม่อยากยิงเลยว่ะแล้วผมลองลองลองอีกรอบถ้าถ้าถ้ามันตรงเนี้ยอะ กูอยากรู้ว่ามันจะเกิดใหม่ไหม มันโอ้ my god ยางมะตอยที่สามารถก่อรูปแล้วก็สลายรูปได้ในเวลาเดียวกันเหลือเชื่อจริงเลยถ้าขอราดหนึ่ง อี เอ หลังจากนั้นก็ขอทำการเนี่ยอืม ครับเลย ชิบหายแล้วเราจะไปยังไงอะ เหมือนแม่งห้ามเข้าห้องไงไม่รู้ กู speedrun เลยแล้วกัน กระสุน โอ้โหไม่ไหวเว้ยสามตัวใครมันจะเล่นวะ กูเสียกระสุนฟรีอ่ะอันเนี้ย ทำไมดีวะคือเราเราต้องวิ่งผ่านไปเลยเว้ยผมว่า วิ่งผ่านไปเลยเว้ยอันนี้ work เชื่อผมเราเราไม่มาเปลืองกระสุนกับไอ้พวกยางมะตอยพวกนี้ มันไม่ได้อะไรเลยเว้ยเดี๋ยวแม่งก็เกิดใหม่อยู่ดีอ่ะผมว่า คือถึงฆ่าถึงเราฆ่าตายแม่งก็เกิดใหม่อยู่ดีเว้ย โอ้โหจิบหายละติดติดคือวะติดคือวะ อุ้ยเชี่ยเดี๋ยว ไม่บล็อกทางมันบล็อกทางกูถอยไปเฮ้ยอย่ายางมะตอยยางมะตอยกูจะแค่กูแค่จะเอามึงไปทำถนนเหลือเชื่อจริงๆนี่คือผลข้างเคียงของการ ทำให้มันขยายแล้วก็สลายรูปร่างได้อย่างนั้นเหรอ นี่กูเสียยาไปกี่ขวดแล้วเนี่ยแม่งสู้กับยางมะตอยเนี่ยเหลือยาเท่าไหร่เหลือขวดเดียวชิบหายเลย โอ้ยกูจะเอายังไงกับยางมะตอยดีวะแม่งเกิดไม่พักเลย เอางี้เราวิ่งไปปุ๊บกดตรงประตูกด F ปุ๊บเราวิ่งถอยก่อนโอเคนะแล้วเราค่อยลูปอีกรอบไป อย่าอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าอย่ากูขอร้องกูขอร้อง ให้โอกาสผมรับฟังผม มาดิอุ้ย เฮ้ย โอ้ย กูถามจริง มึงจะทำทุกอย่างเลยไงมึงจะเอากูให้ได้เลยเหรอ สารเคมีกูไปแล้วกูไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไอ้ยางมะตอยไม่ติดเลยวะเปิดดิเฮ้ย กูจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ้ยเวรยางมะตอยมึงลอกกูหมดขวด กูคราฟยาใหญ่เลยอันนี้ ฮิว โอ้โหดูครับน้ำทั้งหมดที่ผมมี <laughs> มันเอาไปหมดเลยโอ้โหแล้วก็กูกลับมาศูนย์อีกรอบไม่เงย เฮ้ยอะไรอะ โหสุนัขสีแดง
俺が父親のはずだった。
ฉันตั้งใจจะเป็นพ่อของเธอ
だがあの子はあいつを父親にすると言い出した。
นี่มึงไม่เห็นกูจริงเหรอแต่ตอนนี้เธอบอกว่าเขาจะเป็นพ่อ
ダメだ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 。
ไม่นะไม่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 
奴を見つけ出して
จะตามหามัน จะทำให้มันเจ็บปวด
存分に思い知らせてやる。
そのためには
ส่วนแก
お前の力がいる。
ต้องช่วยฉัน อะไรของนายนะคุณเบเกอร์ เขาหมายถึงไอ้คนที่ติดอยู่บนกำแพงนั่นเหรอเขาจะช่วยคุณยังไงวะถามจริงเหอะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะแปลสภาพเหรอ ใช่แน่นอน โหบอนี่ สมแล้วจริงที่มีความรู้ เกี่ยวกับเป็นความเป็นเจ้าบ้านเล็กๆน้อยๆแต่รู้อะไรไหมมันก็จะเป็นคณามือฉันอยู่ดีนั่นแหละ ถึงแม้พวกนายจะพยายามขนาดไหนนายก็สู้โจรคนเดียวไม่ได้หรอกนะ ทำไมมันมีกระสุนปืนลูกซองเต็มหมดเลยวะนี่กูพลาดอะไรไปหรือเปล่า โหแล้วแม่งห้อง ห้องมึงอย่างบอสเลยเนี่ย กูมีแค่ปืนพก กลับก่อนไหม
あの保安官か。
น่าสงสารจริงๆ นี่เสียงอะไรปะ อุ้ยโอ้โหกด X หันหลังเหรอกูเพิ่งรู้ไม่งั้นกูตกใจหมด มันหันได้ด้วย แล้วแล้วหัวสุนัขกลัว โอ้โหปิดประตูให้กูด้วยขอบใจมากเลยอันนี้ เฮ้ยมันเหมือนเป็นลานบอสไฟเลยอะกูไม่กล้าลงเลยเพื่อน เรากลับก่อนไหม กลับไปเตรียมของมาให้พร้อม มากลับมาที่ห้อง save กูเตรียมขนของเพื่อจะไปเอาเอาไปใช้งาน ครับกระสุนเพิ่มได้นะนี่แต่มันต้องมีสารเคมีว่ะ อืมไว้ก่อนแล้วกันเอาไปแค่สมุนไพรหนึ่งหนึ่งชิ้น ไปครับเดี๋ยวเรากลับทางเดิม นี่ไงห้องแมงป่อง เมื่อกี้เรามาจากห้องนี้ใช่ป่ะ ถ้าเราตรงไปปุ๊บ นี่ครับตรงนี้มันจะมีเขาบอกว่าตรงนี้มันมีของเว้ย จากรูปภาพ เดี๋ยวใช่เหรอมันคือกระสุนตรงนี้เหรอ นี่ไง อะไรอ่ะสเตียรอยด์ What the fuck is สเตียรอยด์วะ ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นมหาศาลเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดเอฟเฟกต์ คงอยู่นานไม่จำกัดเหรอ อะไรคือเอฟเฟกต์คงอยู่นานไม่จำกัดวะอู้มีสารเคมี ไหนลองใช้ดิ เสียบปุ๊บ อันนี้คือเราใช้งานไปแล้ว พลังชีวิตของคุณเพิ่มขึ้น โอ้ ก็ใช้ได้อยู่เนี่ย not bad not bad โอเคทีนี้มันจะมีอีกประตูก็คือประตูนี้ครับ เป็นแมงป่อง ลองไขดู โอ้เราจะกลับมาที่โถงลาก โอเคผมว่าผมพร้อมแล้วถึงจะไม่มี shotgun ไม่เป็นไรเว้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมมาไปเตรียมมากูขอกระสุนเยอะๆเลย เชี่ยนี่เราจะเป็นโจรแล้วเราจะมาฆ่าคนจริงเหรอวะเพื่อน เขาก็เป็นแค่เจ้าบ้านเองอะ ทำไมต้องทำอะไรแบบนั้นด้วยนะ ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองกันแต่ความรู้สึกนี่มัน ความรู้สึกที่มันอยู่ในหัวมันแล่นปิดปืดปิดปาปดปีด มันบอกว่า ถ้าฉัน สามารถฆ่าเจ้าของบ้านได้ ยางมะตอยทั้งหมดนี่ก็จะเป็นของฉันแล้วฉันก็จะสามารถ เอามันไป สร้างถนนด้วยตัวเองฉันจะยึดกิจการเข้ามาหลังจากนั้น เงินทั้งหมดก็จะเป็นของฉัน <laughs> อะไรเนี่ย ดูก็รู้แม่งเป็นลาน boss fight อ่ะ เราต้องสู้เจ้าของบ้านจริงๆสินะ ผมขอโทษด้วยนะ ผมก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นอย่างนี้หรอก แต่ผมต้องฆ่าคุณนะ เพื่อ เพื่ออนาคตของยางมะตอยของผม มึงดูก็รู้ว่าแม่งเป็นเป็นกับดัก ส่วนกูกูก็รู้ว่าเป็นกับดัก แต่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมถึงเราจับเพราะอะไรเราต้องจับรู้ไหมครับ เพราะเราเป็น โจรกระจอก มันมาแล้ว อ้าเดนิสปาตา แกจะคิดจะเอา เจ้าของธุรกิจไปอย่างนั้นเหรอ แกหนีไม่พ้นหรอกนะโอ้โหหนีไม่พ้นอ่ะหนีไม่พ้นหนีไม่อืมอืม อืม อืมอืม อุ้ย อุดจุกเหรอมึงอุดจุกจังวะ เจ้ย บักโช โอ้บาดเจ็บแล้วไงบาดเจ็บแล้วไงแล้วก็เจ็บมาดิลุงมึงมึงเห็นกูเป็นตัวอะไรกูไม่ใช่มึงนะเพื่อนกูไม่ใช่ กูเป็นโจรกูก็มีความรู้สึกกูไม่ใช่เจ้าของธุรกิจกูไม่รู้หรอกว่ามึงเสียไปกี่บาท เฮ้ยมีตุ่มมีตุ่มมีหนองมึงโดนกูดิมึงโดนกูดิมึงดูไหมกูเตรียมกระสุนมากี่เม็ด มึงดูไหมกูเตรียม ตะลุงยา ยาอันนั้นมันทรัพย์สินของบริษัทไอ้ลุง ทรัพย์สินบริษัทมึงเฮ้ยมึงจะทุ่มความเสี่ยงกับกูแบบนี้เหรอไม่ดีมั้งเพื่อนไม่ดีมั้งไม่ดีหรอก ไม่ดีหรอกลุงลุง มึงทุ่มสุดตัวเกินมึงทุ่มสุดตัวเกินตังค์มึงไม่ค่อยจะมีแล้วลุงพอร์ตการลงทุนของมึงไม่มีแล้วมึงก็ยังจะสัตว์กูเอ้ยไม่โดนถ่ายเอ้ย อย่าลุงอย่าอย่า อย่า กูบอกว่าเลิกลงทุนได้แล้วมึงเลิกลงทุน แกรู้ไหมแกกำลังจะตายกูตายอะไรตายอะไรครับ กูจะปล้นทุกอย่างไปจากมึงไม่เว้น ไม่เว้นแต่ ไม่เว้นแต่ภรรยาลุงเลยบอกก่อน เฮ้ยโอ้โห กูบาดเจ็บขั้นรุนแรง ตาลุงตาลุงหืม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  หืมหืมหืม ไม่ให้อภัยหรอกมึงไม่ให้อภัยกูลูกไม่ให้อภัยไม่ให้อภัยเย้ย ไอ้ ไอ้ลุง มึง โอ้โหมึงต้องหาคนสานต่อกิจการมึงแล้วลุงยางมะตอยมึงจะหมดแล้วมึงเชื่อกูนี่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูจะไปเอาเองไงล่ะเฮ้ยมีดมามีดมาถือเวลามีดละ ชิบหายแล้วกระสุนกูหมด อ๋อมันเตะได้เหรอเนี่ย เตะไอ้เตะไม่โดนโอ้โหบล็อกดีนะกูบล็อกทันดีนะกูบล็อกทันตาลุงยาขอร้องขอร้องลุงไปเรื่อยเหรอ อืมมาดิกูมีเลื่อยอะ เตะก่อนเลยละกันทั้งนั้นอะมึงอะมาดิกูหิวกูหิว กูปั๊มเลือด จังหวะสวนไอ้เวนจังหวะสวน ลาก่อนเบเกอร์ เอาบริษัทมึงมา กูบอกว่าเอาบริษัท เอาบริษัทมึงมา โอ้ยพอกันที มึงพออะไรแล้วโอ้ย สนุกใช่ไหมล่ะสนุกบ้าเลยล่ะกูแค่จะมาเอาบริษัทมันยากขนาดนั้นเลยเหรอถึงกูจะเป็นแค่โจรกระจอกแต่กูมีความโลภในตัวนะเฮ้ย มันไม่โดนลงอ้า เฮ้ยอย่าลุงลุงลุงใจเย็นใจเย็นลุง กูบอกมึงใจเย็นไงกูบอกมึงใจเย็นมึงได้ยินกูไหมเนี่ยมึงได้ยินกูไหม มาดิมาดิ มึงมาดิมึงมาดิเอ้ย โอ้โหโอ้โหฉีดเฉียวฉีดเฉียว มาดิลุงมึงมาดิมึงมาดิลุง มาดิเฮ้ย มึงมาดิมาดิเดี๋ยวแกจะเจอได้ เจอดีอะไร ขามึงเจอดีอะไรล่ะเอ้ยโอ้โหมึง มึงศพจริงหรือศพหลอกเนี่ยไม่ไม่เห็นมีดามง damage อะไรเลย เย้ย มึงโดนกูแล้วลุงมึงโดนกูแล้วมึงโดนกูแล้วนี่ไงแล้วกู กูถูหลังให้ลุงถูหลังถูหลังไงถูอ่ะ อ่ะเจ็บเจ็บจัดอันนี้เจ็บจี๊ดเลยเจ็บจี๊ดเลยผมขอเวลาขอเวลา อุ้ยไม่มีของ โอ้ย และแล้วนี่ก็คือเวลาล่วงลับของโจรกระจอก เขาจะกลับมาอีกครั้งหรือไม่ เพื่อจะทวงคืนบริษัทของเขาคืน บริษัทกูอะไรล่ะยังไม่ได้บริษัทเลยเนี่ย ไม่งั้นลุงก็ขวางอยู่ได้ เชีย มึงทำกูเยอะมึงทำกูเยอะ
お前はここで死ぬんだ。
What อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ตะลุง มึงห่วงบริษัทมึงไปไหมอะ
もう二度と起き上がるな。
ขอร้องละไม่ต้องขึ้นมาอีกนะ โอ้ตะลุงมึงเกินไปเพื่อน มึงทรทรหดอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห บริษัทยางมะตอยมึงเนี่ยไม่ได้เปิดกิจการมาเป็นเวลานาน หารู้ไหมว่ากูนี่แหละเจ้าของบริษัท เข้ามาเช็คสาขานี้ กูปลอมตัวมาเป็นโจร เวนเอ้ย รู้ไหมลุงอะทับทำรู้ไหมลุงอะทำทรัพย์สินบริษัทมันสูญเสียไปมากขนาดไหนผมเลยต้องมาคุมสาขานี้เอง นี่เข้าใจไว้ด้วยล่ะ ซบ เอ้ย เลื่อยแม่งเลย หืมทำไมมันเลื่อยนานจังไง เอ้าโอ้โหตกใจหมดนึกว่าเลื่อยติดอ้าวพังเลย อาวุธกู ไปเอาของคุณลุงไอ้ตาลุงเบเกอร์ได้ไหมโอ้ยยังไม่ลุกนะยังไม่ลุกนะมึงลุกมามึงโดนกูนะบอกนั่นแหละ คือเราได้หัวสุนัขมาแล้วครับตอนนี้แต่ว่าที่ผมยังสงสัยคือ shotgun กูอยู่ไหนโอเคปาครับเดี๋ยวเรากลับไปที่โถงหลักกัน ในที่สุดเราก็จะได้ออกจากห้องหลักเอ้ยห้องหลักอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคือผมไม่รู้ว่าข้างนอกมันจะแบบออกไปแล้วเจอบรรยากาศบริสุทธิ์เลยหรือไง โอเคไป let's go กลับห้องเราดีกว่าโอ้โหเหงื่อโซกเลย กาจะมาปล้นของเล็กน้อยแท้ๆเลยนะโทษทีนะคุณลุงเบเกอร์ แต่ผมคงต้องเอา บริษัทยางมะตอยคุณไปละ โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยว Resident Evil ใน part นี้ผมต้องขอจบไปเพียงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว part ต่อไปเราจะเอาหัวสุนัขไปวางนะครับแล้วก็จะไปดูว่าเราจะมีปริศนาอะไรที่สามารถเอา shotgun มาได้หรือเปล่านะฮะ งั้นสำหรับวันนี้ครับซีคิวหนึ่งวันครับผม See ya เจอกันจ้า
And I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're